เอามาต่อเหตุเพลิงไหม้ ที่ซอยเทศบาลบางปู 88 นะครับ ซอยลงหมี เวลาผ่านไปตอนนี้จะบ่าย 3แล้ว เกิดเหตุเพลิงไหม้ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง ล่าสุดเพลิงลุกโหมแรงกว่าเก่า ไม่สามารถ ดับได้แล้วครับ เพราะว่ารุนแรงมากแล้วก็มีเสียงระเบิดตลอดเวลา ตอนนี้เพลิง เจ้าหน้าที่ดับเพลิง ตอนนี้เพลิงลุกลามไปถึง 2-3 โกดังแล้วนะครับ ไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ตอนนี้เหตุ เพลิงยังรุนแรงมากครับ แล้วก็มีเกิดเสียงระเบิดตลอดเวลา อย่างต่อเนื่อง เหตุเกิดเพลิงไหม้ในซอยเทศบาลบางปู 88 ซอยลงหมี
พี่น้องปตผพี่น้องหน่วยบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่เอาเครื่องหาบหามท่านวิ่งเข้าไปที่ชายทะเลนะครับ แล้วมีสายส่งต่อกันมานะครับใช้ช่างเคลื่อนที่
ตอนนี้เพลิงโหมแรงลุกไหม้อย่างรุนแรงครับ ตอนนี้ครับ
จะห่างจากทะเลประมาณสัก200 เมตร
เพราะว่าโกดังเนี่ยอยู่ใกล้ทะเลประมาณ อยู่ ชายทะเลครับ มันก็เกิดลมรุนแรง ประกอบกับโรงงานดังกล่าวเป็นโรงงานพลาสติก มีเศษ พลาสติกเป็นจำนวนมาก เลยทำให้เพลิงรุนแรงมากขึ้น เจ้าหน้าที่ ไฟรุนแรงมากแล้วก็เกิดเสียงระเบิดตลอดเวลา ก็เจ้าหน้าที่ต้องออกมาจ
เครื่องหาบหาม
ากที่ฉีดห่างเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ระเบิดบ่อยครั้งมาก ไม่สามารถเข้าไปใกล้เพลิงได้เลย เพราะขนาด เนี่ยกลุ่มควันมันจะสูงมากแล้วก็ดำมากตอนนี้ครับ แล้วประกอบกับลมแรงมากตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมขอจบไลฟ์ก่อนนะครับ เพราะว่าแบตโทรศัพท์จะหมดครับ เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์ก่อน